สบการณ์ใหม่ที่ไม่เคยได้ทำเพราะว่าปกติผมไป
เออ
เคยไปเล่นซีรีส์ที่สิงคโปร์อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ตอนนี้ไปครั้งล่าสุดไปที่ญี่ปุ่นก็รู้สึกว่ามันเป็นมี culture อะไรบางอย่างที่น่าสนใจเหมือนกันครับผม
อืม ก็ดีใจครับผม บอกพ่อบอกแม่ได้ว่า go inter แล้วอย่างเงี้ย เออเป็นโอกาสที่ดีในชีวิตแหละที่เราได้ไปร่วมงานกับต่างประเทศอะไร
ครับผม
การทำงานตรงนั้นมันเป็นไงบ้างต่างจากบ้านเราบ้านเราขนาด
เงี้ยครับ อุ๊ยผมว่าเหมือนบ้านเราเลยนะ
เหมือน
เหมือนด้วยเหรอ
เออให้ feel เดียวกันเลยอ่ะ
เออ
แต่เขาค่อนข้าง fix แบบเวลาที่ต้องแบบเป๊ะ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 
เออ ใจความเป๊ะ
อ่า
เออก็จริง
ก็ใช่จริงๆของเราก็
เออ ก็เหมือนกันนะ
ฟิตเหมือนกัน
ใช่ของเราก็เหมือนกันนะจริงๆแล้วอ่ะเออ
จริงฟิตเหมือนกัน ใช่แต่ของเขาฟิตกว่าเท่านั้นเองนะครับผมก็
อืมอืม
ภาษามันมีผลไหม
อ๋อภาษาเราก็ต้องท่องก่อนไปแต่เราไม่ท่อง่ธรรมดานะจ๊ะเรา
ใช
อ่ะยังไง
มีต้องท่องเราไม่มี
เนี่ย
meaning ด้วยไง
เออเออใช่ความยากมันอยู่ตรงนี้เราไม่ได้แบบแค่พูดบทไปมันต้องรู้ความหมายของคำพูดนั้นด้วยอะไรเงี้ย
เอออยู่ใช่ เออ ใช่ครับมีการรับส่งกับ ตัวละครที่เป็นคนญี่ปุ่นอะไรเงี้ยใช่ครับผม
อืม
แล้วมันยากนะพอร่วมงานกับเขาแล้วมันต้องยังไงสายตา acting ยังไงเพราะว่าอย่างเรา
มันยากยังไงหรอ
อืม
มันมีเออจริงๆมันมีความยากซ่อนอยู่บ้างไหมจริงๆแล้ว
เพราะอ๋อ เขาเรียกว่าการแสดงออก
อ่า
อ่
ของคนต่างชน
ใช่ใช่
า
ชาติกันมันจะไม่เหมือนกันใช่ไหม
เพราะว่าถ้าซีรีส์ญี่ปุ่นเราจะนึกภาพออกว่าเขาจะนิ่งๆหน่อยเขาจะไม่อะไรแต่คนไทยเขาจะ
แต่อันนี้เขาไม่นิ่งนะ
ไม่ไม่
เออเขา
เออเพราะว่า
ไม่
เป็นละครเนี่ย
ไม่สิ
หมายว่าใช่ใช่เหมือนใช่เหมือน
อ๋อ อ๋อใช่เออ
เรื่องเดียวกัน
ตกใจดูว่า
สนับสนุนความคิดเขาว่าเออ
อ๋อ
แต่เหมือนหยิกนะว่าอย่าหลุดอย่าหลุด
คือเรื่องเนี้ย character ของคนญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะมีการ active ขึ้นมาเขาจะไม่ได้นึ่งนึ่ง
อ่า ความ comedy อะเนาะ
นึ่งนึ่งอะไรอ่ะ
นิดนิดหนึ่งนิดหนึ่งนิดหนึ่ง
นิดนึงใช่เพราะว่าเป็น comedy ไงครับ
อืม
แล้วเราก็รู้สึกว่าโอเคเขามา ระดับนี้เราก็ควรไประดับไหนอะไรอย่างเงี้ยใช่
อืม อืม
แล้วเรานิ่งได้ไหมเราสองคนอ่ะ
ไม่นิ่งนะ
ไม่นิ่ง ก็คือเป็นคนไทย
ก็คนไทยปกติเลยครับผม
ไทยแท้
เลย
อย่างเช่นอ่ะผมอ่ะเขาอยากได้เป็น
ลุงจิม
ตัวละครอยู่ในที่อ่ะอยู่ในเรื่อง Moonlight Chicken ผมเป็นลุงจิมที่ไปเล่น
อืม อืม
เป็นรับเชิญเรื่องเขาส่วนมีก็เป็นเหวินใช่ตัวละครจริงๆของเอิร์ธเป็นคนนิ่งๆแล้วก็เป็นคนที่แบบซีเรียสแต่เราเข้าไปเล่นเรื่องของเขาแล้วก็
เหวินใช่ครับ
up energy ของเราให้แบบเทียบเท่าเขาอะไรอย่างเงี้ยใช่
อืม อืม ผมเล่นเป็นเหวิน ตัวละครผมก็เป็นคนนิ่งๆแล้วผมก็เลยเป็นคนนิ่งๆ
อืม
<laughs> ไม่ใช่เราก็คล้ายๆพี่เอิร์ธแหละว่า
ครับ
มันก็คือการ interact เนาะใช่ครับ
อืม
แล้วอย่างพอเรื่องนี้กลับมาเป็นไงบ้างเราหลายคนรอคอย
หึ
จากโปสเตอร์เดียวๆแล้ววันนี้ได้มาเป็นเนื้อเป็นหนังได้มีเนื้อเรื่องแล้ว
ดีใจครับเพราะว่า เราได้ให้ทุกคนเห็นว่า ผมว่ามันเป็นเหมือน passion ใหม่ของเราดีกว่าเราได้โอกาสใหม่ๆเราได้ เขาเรียกว่าบทบาทใหม่ที่เราได้ลองให้ทุกคนดูแล้วก็ที่สำคัญเราได้นักแสดง
อ่า ใช่ พี่ชาคริต
ใช่
ที่มาร่วมเล่นกับเราด้วยคือ
อืม
เซอร์ไพรส์มากเพราะว่า
ใช่
ปกติเนี่ยผมกับมิกเองก็เคยดูละครที่เขาเล่นแต่ไม่คิดเลยว่าเราจะได้เห็นกับตาเนื้อของเราเอง
อืม จริง
มันเหมือนเราสองคนมีความเกรงในตัวพี่ชาคริตอยู่พอสมควรนะ
จริงๆ ซีนแรกๆผมเชื่อว่าทุกคนเก่งแน่นอนเพราะว่าคนที่ไม่เคยเจอพี่ชาคริตก็จะมีความแบบว่าประหม่านิดนึงอะไรเงี้ยแต่พอ่พี่เขาได้มีชวนคุยแล้วก็มี
อืม ใช
interact กับเราอะไรเงี้ยไอความประหม่าความ nervous มันก็หายไปอะไรเงี้ยใช่
ไอ้ blessing กันยังไง
อะไรครับ
ละลายพฤติกรรมกันยังไงกับพี่ชาคริต
อ่ะของพี่เอิร์ธเป็นไง
ของเอิร์ธเหรอ การใกล้ชิดเพราะว่าในเรื่องมันมีการใกล้ชิดกับพี่ชาคริตมากยิ่งมีเองเนี่ยใกล้ชิดหน้าผากชนหน้าผากแต่ผมมันมีการแบบว่าเขาจะมีการแบบ
อืม อืม โอ้โห
กระออมกระแอมกับเรานิดนึงอะไรเงี้ยเขาจะมีแบบในเรื่องเขาจะเป็นคนที่ขอเราแต่งงาน
อืมคนที่จีบจีบคนจีบเราบอกไปเลยคนจีบเรา
อย่างเงี้ย ใช่ แหละแล้วก็มีความใกล้ชิดมีการหยอกหยอนิดหน่อยอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าโอเคไอตรงเนี้ยมันทำให้เรารู้สึกว่ามันละลายพฤติกรรมของเราอะไรเงี้
อ่า
อ่ะแล้วอย่างเอิร์ธต้องมองอย่างมิกต้องมองหน้าเขาเรามองส่วนไหนในหน้าของพี่ชาคริตที่มันจะต้องนิ้วเดียว
ยครับผม อืม
คืบเดียว
ผมอ่ะหายเกรงเพราะว่า หัวผมมาได้สัมผัสกับผิวหนังเขา
อ่า
อ๋อก็คือถ่ายทอดพลัง
โอ้
เรารับพลังจากเขา
กระแสจิตเหรอ
พลังมาเลยเหรอ
แบบ ตึ้ง
เชื่อมจิตเหรอ
ฮะ
เชื่อมต่อกันเชื่อมต่อ
หมายความว่าเออพอมันเหมือนแบบพอได้ นิดนึงอ่ะเออเหมือน
ผ่อนคลาย
เขาส่งพลังผ่านผิวหนังได้แล้วเข้าผมปึ้งอย่างนี้เลยแล้วจากนั้นมันก็
อันนี้จริงปะเนี่ย
อืม
จริงใช่ไหม
ไม่แต่ว่าจริงๆเพราะว่าพอเหมือนเราได้ลองเล่นเราได้สัมผัสเราได้อันนี้จริงๆอ่ะ
โอเค
เออพอหลังจากนั้นมันก็ flow ขึ้นมาเลยแล้วก็พี่เขาส่งเก่งจริงๆก็เข้าใจแล้วว่าแบบนักแสดงรุ่นใหญ่เป็นยังไงเออรุ่นใหญ่เป็นยังไง
ความ professional เนาะ คือเขาผมเชื่อแล้วว่าการส่งการรับก็เป็นสิ่งสำคัญเหมือนกันสำหรับเป็นการเป็นนักแสดงอะไรเงี้ยเขาส่งมาเท่าไหร่เราก็
อืม ใช่
รับเท่านั้น
ฮะ
งงไหมเขาเรียกว่าเขาส่งมาเท่าไหร่เราก็แบบเรารับในสิ่งที่เขา
งง อ๋อเออใช่ใช่ใช่
ใช่ใช่ energy อะไรเงี้ยใช่
แล้วเราก็ต้องแบบ รับส่งกันเสมอมันคือการแสดงอ่ะเนาะ
ใช่ครับ interact กันเลย
แล้วเราสองคนนะเดี๋ยวของเราสองคนในเรื่องนี้มันเป็นยังไงบทของเราสองคนในเรื่องนี้ที่แบบว่ามันจะต้องปรับเปลี่ยน challenge อะไรขนาดไหน
อ๋ออย่างบทของผมเองเป็นเฮงก็คือตัวละครเนี่ยจะเป็นค่อนข้างที่จะ loser นิดนึง
อืม
จะมีการแบบเรื่องงานก็ไม่ได้เรื่องเรื่องความรักก็ไม่ได้เรื่องการ manage ชีวิตเองก็ไม่ได้เรื่องแต่มันจะมีค่อนข้างจะมี conflict ก็คือหัวหน้ามาแอบรักเราแล้วพอเราไปปรึกษามิกที่เป็นโมโม่ซึ่งเขาก็บอกทีหลังว่าแบบ เขาก็แอบ
รักเราเหมือนกัน
รักเราเหมือนกันก็มีความโกลาหลนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยตัว character เองก็รู้สึกว่าเราดึงความเป็นตลกของเราออกมาให้มากขึ้นเท่านั้นเองครับ
อืม
ส่วนพี่เองที่ต้องแบบว่า
อืม
ตอบตีแย่งชิงกับพี่ชาคริตยังไงฮะ
โหมันก็เป็นความยากอะเนาะเราก็ต้องไปเล่นแข่งกับเขาอะนี่เขาเล่นจีบนี่เราเล่นงัดกับเขาเลยอะไรเงี้ยมันก็เป็นความยากแล้วก็เออ รู้สึกว่าครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่ผมอะจะแบบตามจีบ เป็นครั้งแรกที่ได้เล่นตามจีบคนอื่น
ปกติเราทบตรงนี้
เราก็สวย
ปกติคนจีบเราตลอดเนี่ยแต่ครั้งนี้เป็นครั้งแรกแล้วตามจีบโอ้โหจีบโอ้โหใหญ่เวอร์นะคะคนนี้เออ
ว้า เหมือนกันนี่ก็ครั้งแรกที่เนื้อหอมที่สุด
เรา
แต่ดู
เออ
ตามไลฟ์ตามจีบ
ปกติแล้ว
ใช่เพราะว่าปกติแล้วเนี่ยเราจะไปตามหึงตามห่วงเขาไงจะเป็นฝ่ายที่แบบว่าฉันรักเธอแต่ฉันไม่พูดแต่ครั้งนี้คือมีแต่คนแบบว่าอยาก
เออ
อยากที่จะแบบจีบอะไรอย่างงี้ใช่จะพูดอีกคำหนึ่งก็ไม่เอาดีกว่าเออ
เออ ทำตัวไม่ถูกเลยรอบเนี้ย
แต่เรื่องนี้ก็รับฝีปากกับพี่ชาคริตได้
ทำตัวไม่ถูก อะไรฮะ
ก็รับฝีปากกับพี่ชาคริต
ละ
ปีปาก
ได้
อุ้ย เลยเหรอ
ถ้าพี่ถามจริงมันกังวลไหมด้วยความที่พี่เขา improvise หรือว่าเราสองคนก็
กังวล
improvise ได้อยู่แล้ว
พี่เขา improvise แบบโหดจริงๆแบบว่าความ
เออ
ประสบการณ์อ่ะมันเราก็รู้สึกว่าเราก็ต้องไปกับเขาให้ได้อะไรเงี้ย
ใช่ เราก็ต้องเขาเรียกว่าไงนะ แก้ไขเฉพาะหน้าอย่างเงี้ยหรอหรือว่าไงคือเวลาเขา improvise มาหรือว่าไง
ไม่มันก็คือ เราก็ต้อง improvise ด้วย
improvise ด้วย
ใช่
จริงๆมันมีฉากโรแมนติกกับพี่ชาคริตมา
ตอนนี้เรื่องบทยังไม่100%ครับ
อืม
เออเรายังไม่รู้ว่ามันมีการโรแมนติกมากน้อยแค่ไหน
อืมอืมอืม
ใช่
แล้วบทของเรามีโรแมนติกมากน้อยขนาดไหนถ้าไม่มีวิชาคิด
โอ้ยมันต้องมาก เจี๊ยบหวานเจี๊ยบ
เอ้ย
ถ้าจะมาเบอร์นี้ถ้าจะมายืนแล้วมันสะดุดลมไม่ได้แล้วนะ
เออ
สะดุดลมดาวมันดาวเลย
นี่นิทานพันดาว
อ่ะอย่าเอียบขากันเองค่ะ
นี่
ยังไง
อ่ะยังไงยังไง
คืออะไร
ยังไง
นี่เรามันแค่นี้
อ๋อเป็นนิ้วก้อยชนนิ้วก้อย
อ่า นิ้วก้อยชนนิ้วก้อย
ใต้ผ้าห่มใช่ไหมถูกไหม
แต่เรื่องนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันเดี๋ยวรอดูเออ
เออ
อ่ะ
แสดงว่าตอนนี้มิกเรียนจบแล้วมิกก็มีคิวให้เต็มที่แล้ว
เป็นไง
ใช่ครับผมก็โอ้ถ่ายละครได้รับงานได้นะครับจังหวะนี้
ช่วงขายงานเหรอ
ฮะ
ขายงาน
ช่วงขายงาน
ช่วงเอ้าแน่นอนอยู่แล้วกล้องเต็มไปหมดเลย
เออยังว่างๆอยู่นะครับเอิร์ทมิกนะครับผมฝากด้วยครับ
ยังว่างอยู่นะอีกใช่ครับ
งานคู่ก็ต้องรีบมานะงาน
อ่าได้จังหวะนี้
เออ แล้วก็ฝาก Ossan's Love ด้วยนะครับผม
ใช่ครับ
เราจะได้ดูเมื่อไหร่
ว่าซีรีส์เรื่องนี้
ปลายปีนี้แน่นอนครับเพราะว่าตอนนี้ก็กำลังอยู่ในเรื่องของดูเรื่องบทแล้วก็เรื่องกำหนดการการถ่ายทำอะไรอย่างเงี้ยก็เดี๋ยว
ไปปี อืม
ปลายปีนี้เจอกันแน่นอนครับ
เอออยากรู้เลยเนาะ
แต่ก็เปิดกล้องแล้วมะยัง
ใกล้แล้วครับใกล้แล้ว
ใกล้แล้วครับผมบอกได้ไหม
อย่าเลย
อะไรเหรอ
แค่ถ่าย teaser ไป
ใช่ครับแค่ถ่าย
นี่
teaser ไป
เดี๋ยวมันจะหลุดปากไปหมดอ่ะดิ
ซึ่ง
โอเคขอบคุณ
ครับ
ได้ขอบคุณครับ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 
ขอบคุณครับขอบคุณครับ